ไม่เป็นไรแล้วค่ะ ความดันก็ดีขึ้นแล้ว
ค่อยยังชั่ว เมื่อกี้ใจหายหมดเลยค่ะ
เป็นอีกแล้วอ่ะ ความดันขึ้น
ไม่จริง ไม่จริง
ไม่เป็นไรแล้ว ความดันปกติแล้วค่ะ
คุณเตคุณเตคุณเตคะคุณเตคุณเต
เสียหวาน เสียหวานคุณหายไปไหนมาเนี่ยตกใจแทบแย่
เฮ้ย เสียงหวานมาแล้วเหรอ คุณเตคุณเต ฉันเจอแล้วค่ะฉันเจอแล้วฉันเจอแล้วค่ะฉันเจอเธอโอ้ยฉันฉัน ฉันเจอฉันค่ะฉันฉันยังไม่ตายค่ะคุณเตฉันยังไม่ตาย
ใจเย็นๆเสียหวานเสียหวานเสียหวาน ใจเย็นๆ ค่อยๆเล่า ค่อยๆเล่าใจเย็นๆไหนมัน มันเกิดอะไรขึ้น ค่อยๆเรียบเรียง
ฉัน ฉันเจอตัวเองแล้วค่ะ
คุณเจอตัวเอง
ค่ะ ฉัน ฉันนอนโคม่าอยู่ชั้นบน ฉันมั่นใจว่าต้องเป็นฉันแน่ๆ
ใจเย็นๆนะเสียงหวาน ผม ผมเข้าใจนะ ว่าคุณ อาจจะ
คุณคิดว่าฉันโกหก
ไม่ไม่ใช่คือ คุณอาจจะตาฝาดก็ได้หรือ
ถ้าคุณไม่เชื่อ งั้นคุณก็ไปดูกับฉันอยู่นี่เลย
ผม ผมจะไปได้ยังไงล่ะคุณดูสภาพผมด้วย
งั้นก็ให้เธอไป
ให้ ให้ไอ้สีตังไปเนี่ยนะ
ค่ะ
จะให้ฉันไปไหน
บัคกะบูอินเตอร์